เอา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  เอาเปลี่ยนกันเร็วเร็ว
อ่ารุ่นพี่ก็กินกับเขาแล้วโอ
เอา เอา เอาเอาเร็ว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 คนที่สองแล้ว
้ โอ้ กินเข้าไป
เอาเอาตามไปตามไปตามไปเอาคนที่สามเอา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 รักของผมรักของผมโอ้ เอาปีคนเดียวลูกเลยเอา
กินกินกิน
ปีคนเดียว อ้าว โอ้ อ้าวสู้ทางโน้นไม่ได้นะครับรักต้องอุ้มอ้าว
กินเข้าไป
รับรางวัลนะครับรับรางวัลใครชนะรับรางวัล
มันกินมันกินเลือดเทียมมา กินเลือดเทียม
เศษขยะนะครับเศษขยะเศษ
คุณยาย เอาคุณยายรับรางวัลหน่อย
เปลือกผลไม้นะ เก็บเลยครับเก็บเอานะ
แล้วนักเรียนที่แข่งเกมกินวิบากก็รับรางวัล
อ้าว รักต้องอุ้มรักต้องอุ้มชุดต่อไป
โดยมีศิษย์เก่ามาช่วยด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ รักต้องอุ้มรักต้องอุ้ม
อ้าวเอาเก้าอี้ซ้อนกันลูกเอาเก้าอี้ซ้อนกันสีน้ำเงินใส่สีน้ำเงิน
อ่ารักต้องอุ้มรักต้องอุ้ม
แล้วเอาเข้ามานะครับ เก็บเก้าอี้ช่วยกันด้วยอ่าพวกเราช่วยกันครับเออ อ่านักเรียนเราเป็นคนเก่งๆนะครับเอาซ้อนกัน
รักต้องอุ้มรักต้องอุ้มเกมรักต้องอุ
สีน้ำเงินเอาไปไว้ที่กองกลางนะครับ
้ ม
เอามาครับเอามา อ่าสีชมพูก็ไว้
สีแดงชนะ
ย่านมันแตกเสียไหม
โอ้น้ำเงินชนะ
สีใดทั้งไหนน้อยชนะบัดนี้ต้องอุ้มเอายกมาลูกเอาซ้อนกันแล้วเอาเข้ามา เอาเข้ามาข้างในเลยเด้อ เอามาครับเอามา
แบ่งกันดีๆแบ่งกันดีๆกินนำกัน
อ่านักเรียนพวกเราเดี๋ยวบอกง่ายๆนะครับเอายกเก้าอี้เข้ามา
คุณครูกุหลาบนะครับคุณครูอรไทยเป็น
เข้ามา
ครูประจำเกมรักต้องอุ้ม
ทางที่มันตกนะครับช่วยเก็บเก้าอี้มาหน่อยที่ในสนาม
อร่อยอร่อย
อร่อยมากค่ะ
สีอะไรสีอะไรต่อไป
ตอนบ่ายนะครับ
สีชมพู
สีเหลือง
เอาเอาไว้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คุณนักกีฬานะไปทางโน้นลูกเอาไปไว้ตรงโน้นไป
รักต้องอุ้มรักต้องอุ้ม
นะ เดี๋ยว
อุ้มดีๆอุ้มดีๆอุ้มดีๆอย่าให้มันแตก โอ้ รักต้องอุ้มรักต้องอุ้ม อุ้มไม่ดีแตกเลยแตกแล้ว
เอาคุณ เออเอามาลูกลาวมาเอามาเก้าอี้กับมาพี่มาเอาไปมา
จ้า
อ่า
ไม่
เอา เอาต่อไป
วันนี้นะครับ นกซาวนะครับได้มาช่วย ทางโรงเรียนโดยการนำเกมมาให้เด็กเล่นในวันเด็กแห่งชาติในวันนี้นะครับโอ้สวยจังเลย
เอามีอีกไหมคนบิงโกในรอบนี้มีอีกไหม ไม่มีลบกระดานเตรียมตัว ถ้าบิงหลายคนอ่าเพราะมันมีตัวเดียวนะอ่าได้คนคนอื่นได้ขนมอ่าคนที่ได้เลขมากสุดได้แก่ไปอ่าอ่า อ่าพอดีแหละรอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
อ่าก็นักเรียนก็สนุกสนานเต็มที่นะครับในวันเด็กแห่งชาติวันนี้
ของรางวัลหมดแล้ว
โรงเรียนบ้านกุลินจี
เตรียมมาสามคันรถสิบล้อหมดเกลี้ยง
ก็ ไม่จัด ทัศนศึกษาโดยการ
เหลือนมเหลือนมใครยังไม่ได้กินนมมาเอา
โดยสารรถยนต์นะครับเพราะว่าเกรงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จึง
เอาหมายเลขแรกเดี๋ยวค่อยแจกเดี๋ยวค่อยแจก
จัด กีฬาสี กีฬาสีกีฬาต้านยาเสพติดแล้วก็
เดี๋ยวค่อยแจก เดี๋ยวมันเหลือก่อนให้มันเหลือก่อน
วันเด็กแห่งชาตินะครับวันเสาร์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ
เอา หมายเลขแรก หมายเลข
โดยท่านผู้อำนวยการวิพจน์
สิบแปด
ชุมมาศและคณะครู ตลอดจนชุมชนเทศบาลกุฎีจีได้ร่วมมือกันจัด นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
เอา จับขึ้นมา หมายเลขห้า อ้าว หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไปหมายเลขสิบหก ออกไปแล้วสามหมายเลขได้แก่หมายเลขสิบหก หมายเลขห้า และหมายเลข สิบแปด อ่ะ ลูกนี้ตัดสินได้เปล่า
มีประโยชน์แล้ว
สิบสอง ปิงโก
โป้หรือปิดโป้ก็ว่า
อ่า
มี เกมนับมีเกมกระโดด
สิบแปด
เบาะยืดหยุ่นด้วยนะครับ
คนเดียวโดดโดด
หน้าอาคารอนุบาลนะครับ
เอายังเหลือ เอา เอาเอาลบกระดานลบกระดานเหลือขนมอีกหน่อยนึงเอาให้หมดอ่า มา